สวัสดีครับ น้องๆสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้พี่โกสิพามาเบิ่งพริกหลังบ้านต่อเนื่องจากเมื่อวานน่ะมีคนถามมาเยอะแยะหลายคนนะอยากรู้ว่าพี่โกใช้ปุ๋ยหยังน้อบักพริกมันคือดกบักพริกคือแตกง่าหลายบักพริกคือพอกินพอใช้ทั้งที่เราได้ปลูกหลายต้นเนาะอันนี้ต้นเดียว ต้นเดียวพี่สามารถให้มันแตกง่าแตกง่าได้ถึงประมาณสิบ สิบสอง เอ่อ สิบสี่ สิบสี่ง่าใหญ่ๆ สิบสี่กิ่งใหญ่ๆก็ถามว่าในกระในกระถางนี่มีบักพริกปลูกต้นเดียวได้สิบสี่ต้นปลูกต้นเดียวได้สิบสี่ต้นเกิดจากเราแต่งเราเริ่มแต่งง่าตั้งแต่ที่ตั้งแต่เริ่มเราก็สิเห็นว่ามันแตกขึ้นมาแล้วก็เป็นพุ่มอยู่ในบล็อกเดียวอยู่ในกระถางเดียวอยู่ในถังเดียวในถังเดียวนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยที่ผมใส่นะปุ๋ยบักพริกเนี่ยในตอนเริ่มเนี่ยต้องต้องเป็นปุ๋ยเบอร์ใหญ่ต้องเป็นปุ๋ยนัมเบอร์ที่สูงก็คือเบอร์ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบครับมันจะเสียให้ดอกให้หน่วยให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงและการในขณะที่มันออกดอกออกผลเนี่ยมันสิออกต่อเนื่องสม่ำเสมอต้นมันสิบ่โทรมง่ายสำคัญคือการแต่งสำคัญคือการตัดใบนะสำคัญคือการตัดใบใบที่พี่โกเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยก็คือใบที่แตกมาลักษณะนี้เราต้องตัดทิ้งใบแบบนี้ต้องตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเลยเด็ดก็ได้เนี่ยนี่เด็ดทิ้งเลยพอเด็ดทิ้งปุ๊บเนี่ยมันจะแตกยอดตลอดยอดก็จะมาพร้อมดอกดอกก็จะมีลูกให้เราเก็บกินได้ตลอดนะครับสำหรับต้นนี้เนี่ยนะที่วัดวัดเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางของทรงพุ่มเนี่ยประมาณสี่ฟุตสี่ฟุตใหญ่มากนี่คือเกิดจากเม็ดเดียวเกิดจากเม็ดเดียวนะครับเกิดจากเม็ดเดียวในพุ่มใหญ่ขนาดนี้ผมว่าถ้าเป็นคนที่ครอบครัวเล็กน่าจะสองพุ่มน่าจะพอกินทั้งปีนะครับสำคัญคือการอย่าไม่ลืมต้องไม่ลืมเด็ดใบทิ้งใบที่โผล่มาอย่างนี้ปุ๊บนะใบที่อยู่ในตรงง่ามมันเนี่ยเด็ดทิ้งเลยฉะนั้นพอเราเด็ดทิ้งปุ๊บมันจะอากาศจะถ่ายเทยอดใบก็จะแตกขึ้นมาตลอดนี่ยอดใหม่ยอดใหม่มาพร้อมดอกดอกก็จะมาพร้อมผล แล้วสำคัญก็คือถ้าเรามีลูกที่มันแบบลูกใกล้สุกอย่างนี้นะเก็บเลย เก็บทุกวัน พอเราเก็บทุกวันเนี่ยปุ๊บ อาหารก็จะไปเลี้ยงลูกเล็ก ลูกเล็กก็จะโตเร็ว ลูกดอกใหม่ดอกใหม่ก็จะโตขึ้นมา เห็นไหมครับ อันนี้เก็บเลยนะ ถ้าเจอลูกแบบเนี้ยมันจะมีลูกให้เราเก็บตลอดทั้งวัน ทุกวันเลยนะ ทุกเช้าต้องต้องเก็บนะครับ สำคัญคือน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำต้องถึงนะครับ เช้าเย็นให้น้ำเลย ถ้ายิ่งอากาศร้อนๆนะครับ ต้องให้น้ำบ่อยๆ ช่วงนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อนมาก ที่ฟลอริดาอากาศร้อนมาก วิทย์ก็ปลูกหลังบ้านนะ ปลูกหลังบ้านไม่ได้ปลูกเยอะครับ เพราะนั้นต้องยังต้องดูแลหญ้าด้วย แล้วก็ต้องต้องเอาใส่กระถาง เพราะชอบตัวเองชอบปลูกหญ้า พี่วิทย์ชอบปลูกหญ้านะครับ ปุ๋ยเบอร์สิบห้าขึ้นไปนะสิบห้าสิบห้าสิบห้านะครับ อันนี้พี่วิทย์ใส่ปุ๋ยเบอร์นี้เพราะว่าต้องการเราต้องการผลผลิตที่มันออกมาเยอะ แล้วก็ท่านเพราะต้องใส่อยู่ร้านอาหารนำครับ พี่หนุ่ยเพิ่นมักพริกพันธุ์นี้ก็เลยพี่ก็เลยปลูกพันธุ์นี้นะครับ ครับแนะนำให้ทุกคนปลูกหลังบ้านเราสิได้มีกินมีเก็บ อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ซื้อเม็ดแห้งมันมานะครับ เป็นพริกบ้านเฮาซื้อพริกแห้งมาแล้วก็เอามาบดเฮ็ดพวกในร้านอาหาร แล้วก็เอาเม็ดแห้งมาปลูก ดกฮะอันนี้ก็ดกจนว่าเก็บบ่ไหวกันครับ นี่นะชีวิตปลูกหลังบ้าน ใส่กระถาง เพราะว่ามันมีเราต้องรักษาหญ้ามักปลูกหญ้านะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งหลายๆต้นเนาะกำลังงามเลยตอนนี้ครับ อากาศร้อนแห้งนะครับเพราะอีตู้กับพ่อมีได้กินหลังบ้าน อันนี้ก็ดกคือกันพุ่มน้อย ในพุ่มน้อยก็เลี้ยงพุ่มน้อยได้พุ่มใหญ่ก็เลี้ยงพุ่มใหญ่อันนี้ก็ดกมีต้องเก็บแหละคุณยายต้องเก็บ เก็บในเฮิมแล้วก็แพ็คแพ็คเขาซิปล็อกเขา frozen เนาะนะครับ งามเลยแนะนำให้ทุกคนลองปลูกเบิ่งเด้อปลูกหลังบ้านกะครับผู้ใดปลูกขยันเนี่ยก็โอ้ได้ขายพุ่นแหละเนี่ยได้ขายพุ่นเด้นี่ แต่อยู่ห้านบ่ได้ขายเพราะว่าเขาใส่ไว้ในห้านฮอดยามหนาวมันต้องเราต้องเอาไปใส่งานนะครับ อันนี้สามพุ่มต่อเนื่องกันครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งน้องๆทุกคนผู้ใดมีคำถามนะพี่วิทย์เอาไปแชร์ประโยชน์ใดก็ลองเอาไปใส่เบิ่งขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับคิดว่าความคิดว่าความรู้ซ้ำนี่ก็พอสิเอาไปใส่งานประโยชน์ได้เนาะโอเค โอกาสหน้าพ้อกันในใครมีคำถามเออสำหรับยาฆ่าแมลงผู้คนถามว่าได้ใช้ยาฆ่าแมลงบ่บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย เพราะว่าอยู่นี่อากาศดีก็เฮาบ่ได้ปลูกหลายนำแหละ คิดว่านะก็เลยบ่ได้ฉีดยาสำคัญตัวเองก็กินเองใส่เองก็เลยบ่ได้บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ โอเค โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อ ไปเบิ่งหลายๆต้นเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพาไปเบิ่งหน้าบ้าน อันนี้พี่ใช้พื้นที่หลังบ้านน้อยๆปลูกนะครับ ขอบคุณครับ โชคดีสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อ สวัสดีครับ